สาวสุเย็นเขียนนะคะ เป็นนักเรียนโรงเรียนสาธิตราษฎรบำรุงค่ะ วันนี้ดิฉันได้สนใจสินค้าโอท็อปนะคะ ของร้านเพชรเข็ม ไทยค่ะ ซึ่งกลุ่มของดิฉันได้สนใจเกี่ยวกับผ้าไหมนะคะเลยอยากได้ผ้าไหมเนี่ยมาเป็นสื่อในการ ส่งต่อให้เพื่อนๆได้รับทราบ ค่ะเราก็จะมารู้จักกับพี่เจ้าของร้านนะคะ
ส่วนแนะนำตัว อ่า นะคะ นางสาวสุมาลินค่ะ เป็นในนามตัวแทนกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าไหมนะคะ มาจากกลุ่มผลิตและจำหน่ายผ้าไหม
ค่ะทางเราอยากทราบประวัติความเป็นมาของการก่อตั้ง
นะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ไม่ได้นึกถึงว่าเราจะมาตั้งนะคะ เรามีอาชีพทำงานกันเป็นหลัก แต่ทีนี้พอดีน้ำมันฝนกับฝนมันตกไม่ต่อเนื่องเนาะเราก็ไม่รู้เราจะทำอะไร เราก็เลย รวมญาติพี่น้องกันมาก่อตั้งกลุ่มผลิตและจำหน่ายผ้าไหมขึ้นมาค่ะ
แล้วจุดเด่นของทางนี้ทางผ้าไหมคืออะไรคะ
จุดเด่นเหรอคะเอกลักษณ์ ตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ ก็จะเป็นลายผ้าไหมมัดหมี่ ค่ะ แล้วก็เราก็จะประยุกต์ตามลายมาเรื่อยๆตามสมัยมาเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สาวๆใช้เยอะ เราจะมานำสมัยลายมัดหมี่แต่ก่อนก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ แล้วขั้นตอนในการทำผ้าไหมแต่ละชิ้นนะคะใช้เวลา ระยะเวลานานเท่าไหร่
อ๋อระยะเวลาเหรอคะ มันก็นานพอสมควรนะคะ อย่างเป็นผ้าไหมมัดหมี่นี่ก็ใช้ระยะเวลาก็ประมาณเกือบ2 เดือนได้ ค่ะ แต่ถ้าเป็นผ้าไหมพิมพ์ลายผ้าไหมตัวอื่นเราก็ใช้ระยะเวลาแค่อาทิตย์เดียว เพราะว่าเราแค่ย้อมสีผ้าพื้นแล้วเราก็ใช้เครื่องพิมพ์ลายค่ะอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลายอย่างค่ะ อย่างถ้าเป็นลายสก๊อตนี่ก็จะประมาณเดือนหนึ่ง ค่ะแล้วแต่
แล้วช่วยแนะนำผ้าไหมแต่ละอย่าง
อ๋อได้ค่ะได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นผ้าไหม เป็นเสื้อไหมแก้วนะคะ ตัวนี้เราจะใช้จากผ้าไหมที่บางที่สุดนะคะ ที่เรามีแล้วเราก็จะไปฟอกสีเพิ่มขึ้นนะคะ ไปฟอกให้มันบางที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าใส่แล้วมันจะได้ไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าไหมตัดต่อนะคะ อันนี้จะเป็นเศษผ้าที่เหลือจากการตัดจากผ้าชิ้นใหญ่ๆ เป็นการตัดเสื้อผู้หญิงเสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะ มันเหลือเยอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาไปทำอะไร จะเอาทำกระเป๋าเราก็ขายไม่ค่อยได้ เราก็เลยมาออกแบบใหม่ดูว่า ถ้าเราทำเป็นเสื้อมันน่าจะขายได้ แต่ตลาดก็ยอมรับค่ะ ตัวนี้ขายดี เพราะว่ามันเป็น คล้ายๆงาน พวกนี้ถ้าเราเรียกง่ายๆมันก็จะเป็นดูเป็นศิลปะนะคะไม่ใช่ศิลปะเพราะว่าเราไม่ได้เน้นการวางผ้านะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าฝ้ายค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบร้อนมากนะคะ สำหรับคนที่ชอบใส่สบายๆฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าตัดชุดนะคะ ก็จะมาเริ่มที่ผ้าลูกไม้นะคะผ้าลูกไม้ตัวนี้เราจะเอามาจากกรุงเทพนะคะแต่เราเอามาแมทกับผ้าไหมของกลุ่มเราเพราะว่าเผื่อบางคนเขาไม่อยากเข้ากรุงเทพเขาไม่อยากต้องการที่ไปซื้อผ้าชิ้นเดียวเราก็เลยเอามาจับคู่แมทให้ก็จะเป็นผ้ามัดหมี่นะคะเป็นลายดั้งเดิมตั้งแต่กำเนิดของผ้าไหมขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะมีหลายเกรดแต่ถ้าตัวนี้ก็จะเกรดพอใช้ได้แล้วก็จะเป็นตัวใหม่นะคะเป็นผ้าพิมพ์ลายสำหรับสาวๆ สำหรับสาวๆที่ไม่ชอบผ้า ที่ใส่แล้วมันมีดูมีอายุตัวนี้เราก็ทำลายคลาสสิกขึ้นมาให้ ลายสมัยใหม่นะคะแล้วก็จะมาเป็นผ้าฝ้ายลายสกอตข้างล่างเลยนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่ชอบเอาไปตัดชุดสำหรับคนไม่ชอบใส่ผ้าไหมนะคะไม่ต้องการร้อนมาก นี่ค่ะผ้าพวกนี้ก็จะเป็นผ้าถุงผืนเดียวนะคะเป็นผ้าถุงไหมสองตะกอนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อปานกลางค่ะเนื้อไม่ถึงกับหนามากแล้วก็ไม่ถึงกับบางมากนะคะสำหรับเผื่อคนเขามีเสื้ออยู่แล้วต้องการเอาไปใส่กับเสื้อลูกไม้นะคะเขาก็จะเอาชอบผ้าชิ้นเดียว ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าไหมสามตะกอนะคะจากผ้าไหมมัดหมี่ธรรมดาเราก็จะมาเพิ่มเอกลักษณ์เพิ่มราคาเพิ่มลวดลายให้อีกนะคะมาเขียนทองมาหยอดทองใส่ขึ้นให้มันเพิ่มให้มันมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ สำหรับคนที่ชอบใส่อลังการหน่อย ตัวนี้ก็จะมาเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะเราจะประยุกต์มาจากเป็นผ้าไหมมัดหมี่ ตัวนี้สำหรับคนไม่ชอบผ้าไหมนะคะ ตัวนี้เราก็จะตัดได้หนึ่งชุดมีลาย2 เมตรนะคะมีผ้าพื้น2 เมตรค่ะ ฝั่งนู้นเลยค่ะ ถ้าตัวนี้ก็จะประยุกต์มาจากเป็นผ้าลายการบินนะคะถ้าอย่างลายโบราณเขาใช้กันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นลายหมี่ขั้น ใช้ตั้งแต่สมัยโบราณค่ะตั้งแต่100 กว่าปีมานะคะ แต่ก่อนนั้นเขาจะทำเป็นผ้าถุงธรรมดาแต่ถ้ามายุคนี้เขาก็จะประยุกต์ขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มสีสันมาเรื่อยๆถ้ายุคแต่ก่อนเขาก็จะใช้แต่โทนสีน้ำตาลกับสีแดงแต่เราก็นำสมัยมาเป็นสีใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับคนชอบใส่เสื้อหลากสีค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นผ้าสโลงแต่ก่อนนั้นจะมีแต่เป็นสโลงธรรมดานะคะเป็นลายปัจจุบัน ลายปัจจุบันมันจะทำให้เป็นสีฉูดฉาดมาก หนุ่มๆสมัยนี้เขาไม่ค่อยกล้าใช้กันนะคะเราก็เลยมาประยุกต์เป็นผ้าสโลงลายหางกระรอกสีมันก็จะซอฟต์ลงอีกนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าขาวม้าค่ะ ตัวนี้ใช้ได้สารพัดประโยชน์นะคะ แล้วแต่เราจะสารพัดนึกนะคะ แต่สำหรับคนใช้ส่วนมากก็จะเป็นนุ่งอาบน้ำใช้เช็ดตัวนะคะ แล้วจะทำมาจากผ้าฝ้าย100%ค่ะ ซักนี้ไม่หดนะคะ ผ้าสีไม่ตกค่ะ รับประกันคุณภาพ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าถุงไหมผสมฝ้าย แต่จะพิเศษหน่อย เป็นไหม เป็นมันสไลด์สีหมักโคลนค่ะ
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ